ต้มเนื้อ
โอ้
ต้มเนื้อ ต้มเนื้อได้นะ
ว่า โอ้นาติดผู้ครับนาติดผู้ ติดผู้อีหลี ผู้โจโก้
หนาวหนาวอากาศเย็น
หนาวอากาศกำลังดีครับช่วงนี้ อืมคักอีหลี โอ้ยเดี๋ยวมื้ออื่นช่วยขึ้นผมครับผู้ไปใกล้ผู้แนมเห็นผมนะ สองมือเดี๋ยวไทยเบิ่งครับภูผาซ่านครับภูผาซ่าน อยู่อำเภอคำชะอีครับ ภูผาซาน ไปแล้วครับฝุ่นในบ้านน้ำนาไปแล้ว ปลูกกงไม้ก็ครับ ขนมา มาเด้อมาเด้อปลูกกงไม้ไปเบิ่งสวนน้ำกันครับ สวนเห็ดไว้ วางโครงการไปเรื่อยครับ
เลยน้องเต็มนา
น้ำหนองเต็มน้ำเมียบอก
น้องเต็มนา
น้ำเต็มหนองครับไม่หนองเต็มน้ำเอายางไว้ครับยางมอไซค์เก่าครับไปแห่งหอย
น้องเต็มน้องน้องเต็มนา
มันเกาะ หอยจูบย่ำเนี่ยเอาง่ายๆ เท้าขึ้นมาโหลดเขาได้เอาง่ายๆครับ หนทางครับหนทางหนทางไปเป็นคอนกรีตไปแล้ว แต่บ่มีแต่ไฟครับขาดแต่ไฟอยากได้ไฟอยู่ เพิ่นสิบ่เฮ็ดให้นะมั้งพอได้ง่ายๆ
โอ้ยมันสุดเข็ด
ครับบรรยากาศ โอ้ เมื่อยแล้ว เมื่อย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 ผักกระถินก็มีเด้อ สิเก็บผักกระถินหมดแล้วกิน
โอ้
เที่ยง
นี่
พูนป้าผักกระถิน ผักขนาดครับ นี่สวนสวนหน่อยๆครับสวนผมอยู่หุ่นเดี๋ยวไปเบิ้ง โอ้แดดกระช่องตาครับ มีควายเด้อสองตัว โอ้หุ่งกันหน่วยใหญ่ๆครับโอ้หุ่งก็ได้ ควายน้อยครับควายน้อยบ่น้อยละตัวใหญ่เติบเลย มีควายใหญ่ แม่มัน ควายน้อย ควายใหญ่ เอาเห็นบ่เนาะควายใหญ่
โอ้ยคุยขี้ตาวะ
ควายใหญ่
คือเป็นขี้ตา
มันนอนบ่อิ่ม ควายเป็นขี้ตาเมียวะ
เออขี้ตามันบ่ทันล้างหน้า
มันง่วงนอนบ่เบิ่งส่ง
คุยบ่ทันช่วยน่ะ
ควายวันเสยนะ น้องสาครับน้องสา พอแล้วน้องสาของ เสียปลูกก็ไม่ครับโว้ยมาหุง นี่ละเอามาแล้วสิปลูก
ไม่ได้เอารูปมาติด
คัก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  เห็ดสวนนี่แหละครับ แต่พอเพียงกัน ครับผม โอ้ บักสีดาบักขั้นเอาบักหยังวะฝรั่ง บักขั้นเพิ่นว่าเนาะบักสีดาครับบักสีดาสีดาอะไรเม็ดครับมัวไห้ครับนายหอยครับนายหอยเปื่อน เป็นหน่วยแล้วครับ เพื่อน ได้กินแล้วหอยได้กินแล้วได้กินแล้ว บางหน้าก็ กิ่งตอนครับสองต้นมูไห้ ออกดอกออกผลแล้วนี่แหละเขาว่า ปลูกยังอยากกินยังปลูกยังก็ได้กินเขาว่า ปลูกอันนั้นก็ได้กินอันนั้นบักนาวครับ กับต้นแค่มูไห้มาโกบักขามครับ ธุรกิจต่อไปคุณนะครับโกบักขาม เห็ดขายแกะบักขามขายถ้าว่าไง มาอยู่บ้านหาแกะบักขามขายนะไงโอ้ บักฮุงครับบักฮุง โอ้ ยาวอีหลี โอ้ย เอาหน้าใส่สองอันผมยังพ่อ มะขามมะขาม ฝักใหญ่บ่พวกเนี้ย กินสมครับ โอ้หลายเรียวขามก็ได้แดดครับแดดแดดสวยสวยเติมแล้วครับ ตอนนี้อากาศก็เจ็ดโมงกว่าๆนะครับแต่แดดเปรี้ยงแล้ว พูนเยอะมากๆแดดเปรี้ยงนะครับพูน น้องใส่เบ็ดเบิ่งจะบาทมึงเนาะเดี๋ยวใส่เบ็ดเบิ่งหาเบ็ดมาใส่เบิ่งอยู่ครับเจ้ามือเดี๋ยวเฮ็ดเบิ่งครับ รุ่นมันหมานนำกันครับใส่เบ็ดเบิ่งสวนเนี่ยครับซะพุดไว้ พอได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับ มื้อนี้ก็สิมาปลูกอินทผลัมครับได้มานั่นแหละครับคนมา หุงเพิ่มผุนมันถือขี้มันแห้งครับได้บ่หุงเพิ่มมันว่าครับหน่วยยาวหั่นแหละ อืมนี่ สับปะรดตาแรกครับได้กินไปแล้วล่ะหน่วยหนึง ได้มาปลูกสามเงาครับ เป็นไงไปเรื่อยได้กินไปเรื่อยครับของมันนี่ ปลูกไว้ได้กินครับว่าไงเจ๋ว